สิบปีก่อนวันที่ฉันถูกสามีทิ้งพร้อมบัตร เอ ที เอ็ม ใบเดียวที่เหลือเงินไม่ถึงพันบาท ฉันไม่รู้เลยว่าความเจ็บในวันนั้นจะกลายเป็นกำลังใจให้ฉันเลี้ยงลูกเพียงลำพัง จนวันนี้วันที่ลูกชายเดินเข้าพิธีแต่งงาน ฉันถึงได้รู้ว่าทุกหยาดเหงื่อทุกน้ำตาในอดีต มันไม่เคยสูญเปล่าเลยแม้แต่นาทีเดียวถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้มีแรงทำเรื่องราวอบอุ่นหัวใจแบบนี้มาเล่าให้คุณฟังอีกค่ะสไตล์ดราม่าอารมณ์เข้มขึ้นลงแบบละครไทย สิบปีก่อนประเทศไทยฤดูฝนยังชุ่มฉ่ำเหมือนความเจ็บในใจฉัน วันที่ฉันหย่าจากสามีทุกอย่างเกิดขึ้นเร็วเหมือนพายุเมฆดำ เขายื่นกระดาษใบเดียวให้ฉันใบหย่า และยื่นสิ่งสุดท้ายอีกหนึ่งอย่างให้ฉัน บัตร เอ ที เอ็ม ใบเก่าๆใบหนึ่งที่เหลือเงินไม่ถึงพันบาท ฉันยังจำได้ตอนเขาพูดเสียงเย็นชา นี่คือทั้งหมดที่ฉันให้ได้ส่วนลูกเธอดูแลเองนะ แล้วเขาก็เดินจากไปทิ้งชีวิตฉันกับลูกชายตัวเล็กไว้กลางฝนที่กำลังตกหนัก ฉันยืนเหมือนถูกทิ้งกลางถนนทั้งเปียกทั้งสั่น แต่ความเจ็บที่อกมันหนักยิ่งกว่าสายฝน คืนนั้นฉันกอดลูกแน่น มือหนึ่งจับบัตร เอ ที เอ็ม เก่าๆน้ำตาหยดลงบนมันเหมือนล้างอดีตที่เน่าเสีย และฉันสาบานกับตัวเองว่า ฉันจะเลี้ยงลูกให้ดีที่สุดแม้ไม่มีใครยืนข้างฉันเลยก็ตามฉันทำงานทุกอย่างที่พอจะทำได้ในกรุงเทพ เป็นแม่บ้านตอนเช้า เสิร์ฟอาหารตอนกลางคืน และรับรีดผ้าตอนดึก วันไหนไม่มีข้าวฉันกินมาม่าแล้วแบ่งของดีๆให้ลูกก่อนเสมอ หลายครั้งที่ฉันเหนื่อยจนแทบล้ม หลายครั้งที่คิดว่าไม่ไหว แต่พอเห็นหน้าลูกชายที่หลับบนเสื่อเก่าๆฉันก็ลุกขึ้นทำงานต่อเหมือนเครื่องจักรหัวใจพังๆมีคืนหนึ่งลูกถามว่า แม่เหนื่อยไหม ฉันตอบพร้อมรอยยิ้มที่พยายามซ่อนความจริงลูกเรียนดีเสมอ แม้เราจะไม่มีเงินซื้อชุดนักเรียนใหม่เขาก็ใส่ตัวเดิมจนเก่าจนสีซีด แต่เขาไม่เคยบ่น ไม่เคยถามถึงพ่อ ไม่เคยบอกว่าอายเพื่อน มีแต่รอยยิ้มที่ทำให้ฉันรู้ว่าการเลือกอยู่คนเดียวคือการตัดสินใจที่ถูกต้องที่สุดในชีวิต เขาช่วยฉันทำงานร้านอาหารหลังเลิกเรียน บางคืนเดินกลับบ้านด้วยกันท่ามกลางถนนเปียกฝน แต่ทุกฝนที่ตกฉันรู้สึกเหมือนฝนค่อยๆชะล้างแผลในใจทีละนิดสิบปีผ่านไปเหมือนสายลม ลูกชายของฉันสูงกว่าฉันไปมากแล้ว เขาเรียนจบทำงานดีเป็นคนสุภาพอ่อนโยน และมีผู้หญิงดีๆคนหนึ่งเข้ามาเป็นคนรักของเขา วันที่เขาบอกฉันว่า แม่ครับผมอยากแต่งงานแล้วนะ ฉันไม่รู้จะตอบยังไง เพราะหัวใจมันอุ่นขึ้นอย่างประหลาด เหมือนสิบปีแห่งความเหน็ดเหนื่อยกำลังค่อยๆได้รับคำตอบพิธีจัดแบบไทยๆในสวนสวยริมแม่น้ำเจ้าพระยา ทุกคนแต่งตัวสวยงาม และฉันใส่ชุดเก่าแต่สะอาดที่เก็บเงินซื้อทีละบาท ตอนลูกชายเดินเข้ามาหาฉันเขายิ้มเหมือนเดิม เป็นยิ้มที่เคยทำให้ฉันมีแรงสู้ชีวิตในทุกวันยากลำบาก เขาจับมือฉันแล้วพูดเบาๆว่า แม่ครับวันนี้ผมมีความสุขมาก แต่ทั้งหมดนี้เกิดขึ้นเพราะแม่ ถ้าไม่มีแม่ผมคงไม่มายืนตรงนี้ น้ำตาฉันไหลทันที เหมือนหัวใจถูกปลดพันธนาการที่แบกมานานสิบปีหลังพิธีจบมีชายคนหนึ่งเดินเข้ามา คนที่ฉันไม่อยากเจอที่สุด อดีตสามีของฉัน เขายืนมองลูกชายด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยความเสียดาย แล้วพูดว่า ลูกพ่ออยากมาร่วมแสดงความยินดีนะ แต่ลูกชายหันมามองฉันก่อน แล้วตอบเขาด้วยเสียงเรียบแต่หนักแน่นว่า ผู้ชายที่ทิ้งผมกับแม่ไปไม่ใช่พ่อของผมหรอกครับ คนที่เป็นพ่อจริงๆคือคนที่อยู่เคียงข้างผมทุกวัน และคนนั้นคือแม่ของผม คำพูดนั้นเหมือนฟ้าผ่ากลางอกฉัน แต่เป็นฟ้าที่ส่องสว่างไม่ใช่ทำลาย อดีตสามีของฉันเดินจากไป เหมือนเส้นทางของเราปิดลงอย่างสมบูรณ์ในวินาทีนั้นหลังงานแต่งจบลูกเดินมาหาฉันอีกครั้ง เขากอดฉันแน่นจนฉันแทบหายใจไม่ออก แล้วพูดว่า แม่สิบปีที่ผ่านมาแม่ลำบากแทนผมหมดแล้ว ต่อจากนี้ให้ผมดูแลแม่เองนะ ฉันร้องไห้หนักมาก ไม่ใช่เพราะเสียใจ แต่เพราะชีวิตมันคุ้มค่าแล้วจริงๆ ฉันคิดในใจว่า ความรักของแม่ไม่ต้องการคำว่าตอบแทนสิ่งเดียวที่ต้องการคือเห็นลูกยืนด้วยความภาคภูมิใจ และวันนี้ฉันเห็นมันด้วยตาตัวเองแล้ว ถ้าคุณชอบเรื่องราวนี้ อย่าลืมกดติดตามและสนับสนุนช่องของเราด้วยนะคะ เพื่อให้เราได้มีแรงทำเรื่องราวอบอุ่นหัวใจแบบนี้มาเล่าให้คุณฟังอีกค่ะ